พี่แทนรูปหล่อจังเลยครับ ทำไมรูปหล่อจังเลยครับผม รูปหล่อสุดๆไปเลยครับผม ครับผม รูปหล่อที่สุดเลย ครับผม หล่อสุดๆไปเลยใช่ไหม พี่หล่อสุดๆเลยครับ แม่รักที่สุดเลย แม่รักที่แทนพี่แทนสุดๆไปเลยนะ รักสุดๆไปเลยครับ ครับผม พี่แทนรูปหล่อจังครับ ครับผมมารูปหล่อจังเลยครับ
ว่าแทนไทย อารมณ์ดีจังเลยอ่ะ มันอารมณ์ดีนะครับวันนี้นะ คุยกับพ่อหน่อยสิ ฮะ บ้านพ่อมาคือมีคุยนำ บ้านพ่อมาคือมีคุยนำฮะ ว่าแทนไทย ฮะ
อาตักกะตุยครับผม อาตักกะตุย ทักทายคุณพ่อหน่อยสิ คุณพ่อไปทำงานเหรอคะ คุณพ่อไปทำงานเหรอคะ ทักกุยอะค่ะ ทักกุยอะค่ะ ทักกุยมาลงตรงกุยอะ
อย่าทำแบบนั้นสิครับลูกมันไม่หล่อนะ มันไม่หล่อ
เนียมดูยาอยู่นะ
ขวดนมใหญ่
โอ้โหกินเมื่อทันจะ ง่ายอยู่
อ่ะพี่จับนี่จับตรงนี้ <laughs> มานี่แม่จะสอน มาพี่จับตรงนี้นะ พี่จับตรงนี้ครับ เขย่าสิเขย่ากิ้ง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  กิ้ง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 โอ้ยเก่งจังเลยครับผมเล่นเป็นแล้วนะคะ
หัวคนเกลี้ยงพวก
ผมเล่นเป็นแล้วครับคุณพ่อครับ
<laughs>
เขย่าแต่มือสิครับพี่ เขย่าแต่มือ พี่ไม่ต้องทำทั้งตัว
น้ำแข็งๆนี่
พี่ไม่ต้องทำทั้งตัวนะครับ
เอารถนั่งมาให้มันไหม ต้องเอารถเก๋งไปแล้วสิ
จริงๆมันจริงก้อยจริงๆมันจริงก้อย ผมเล่นเป็นแล้วนะ
คุณหนอขนาด
ที่แท้ผมแกะออกไม่ได้ค่ะนิ้วผมมันติดนะคะผม
คามือ เรียกแม่หน่อยสิ เรียกแม่หน่อยแม่ไปทำงานน่ะ ตดปาดปาดเองวะ เออ อยู่กับพ่อนะ อยู่กับพ่อนะครับ อะไร เออ เออ บ่ายโมงแล้ว ตื่นนานแล้วกินนมอิ่มแล้วนอนได้แล้วครับ นอนได้เลยครับ อันนี้อยู่กับพ่อครับแม่ไปทำงานอยู่ครับ อืม เออ ไหนคุยหน่อยสิคุยหน่อยสิ ฮะ ฮะ เจนใช้รูปหล่อไหมเนี่ย รูปหล่อเหรอ เจนใช้รูปหล่อไหมครับ ฮะ เจนใช้รูปหล่อหรือเปล่า รูปหล่อเหรอ ชอบให้ชมเรารูปหล่อใช่ไหม รูปหล่อ นั่นน่ะ พี่แทนรูปหล่อใช่ไหมครับ อืม ก็รูปหล่อไม่ควรจะหน้าผากตัวเองล่ะ ฮะ ผมนอนเพิ่งตื่นครับ นอนตื่นกำลังจะกินนมครับ ขาตุ้ยขาตุ้ย
ครับ ตอนแรกแม่ใส่ได้อยู่ใส่ธรรมดาใส่ได้เลย ใส่มันรูดซิปได้ครึ่งนึง แต่พอพี่มาเท่านั้นแหละ น้ำหนักมันค้างอยู่ตั้ง3 กิโลเนี่ย แม่รูดซิปไม่ได้เลย แล้วทำยังไงดีล่ะทีนี้ แม่ก็เลยต้องเอาชุดไปแก้ไง เอาชุดไปแก้กลายเป็นตัดใหม่หมดเลย มันต้องแก้ให้มันใหญ่กว่าเดิมเลยครับ ทั้งกางเกงทั้งเสื้อเลย แม่ใส่ไม่ได้เลยครับ ถ้าแม่จะตัดใหม่แล้วเอาทิ้งแม่ก็เสียดายมากเลยอะค่ะพี่ นั่นแหละครับ จะทำยังไง ถ้าแม่จะลดน้ำหนักอะพี่ก็จะกินข้าวไม่อิ่มไง แม่ลดได้นะ แต่พี่ก็จะกินข้าวไม่อิ่มไงคะพี่ เพราะพี่ต้องกินนมกับแม่อยู่ไง พี่ต้องกินนมกับแม่อยู่อะแม่ต้องกินให้อิ่มอะค่ะพี่ เราจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดีคะพี่ เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงดีอะคะพี่ ฮะ บอกแม่หน่อยสิครับ เอายังไงดีครับ
เออ
พี่มีความคิดเห็นว่ายังไงอะคะพี่ ให้แม่ลด